สวัสดีค่ะ แฟนบอลทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช็อตเด็ดบอลเต็งวันนี้มาแนะนำบอลคู่คริสตัล พาเลชพบกับเซาท์แธมป์ตันแข่งเวลา 3 ทุ่มตรง ยังไงแมตช์นี้เจ้าบ้านคริสตัล พาเลชก็ยังดูดีมากกว่าเยอะพอสมควร แม้อันดับในตารางนะคะ และฟอร์มโดยรวมจะห่างกันไม่มากเลย แต่หากมองแค่เกมเหย้าแล้วนะคะ จะเห็นว่าพวกเขาสามารถกำชัยได้ถึง 3 จาก 5 หนท้ายในลีก และปราชัยเพียงคาเดียวเท่านั้น แถมผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้น 9 ประตูกันเลยทีเดียว เรียกว่างานดีมีคุณภาพอีกแล้วล่ะค่ะ สอดคล้องกับทีมเยือนเซาท์แธมป์ตันที่บูนอกบ้านอย่างน่าเป็นห่วงหลังพ่าย 3 จาก 4 หนท้ายในลีก และโดนถลุงตาข่ายตายอนาถกว่า 6 เมตร แถมมีถึง 3 นัดนะคะที่ยิงใครไม่ได้เลยฉะนั้นนะคะเมื่อพิจารณาจากเลทและภาพรวมต่างๆ แนะนำอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญาช็อตเด็ดบอลเต็งวันนี้ฟันธงจัดไปคริสตัล พาเลชรับทรัพย์เข้ากระเป๋าชัวร์ๆนะจ๊ะ